ดอกกุหลาบ ดอกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวกลีบเลี้ยงอ่ะ อันนี้ลองนะคะกลีบเลี้ยงเดี๋ยวถักใหม่ ตัวนี้จะใช้ มีกลีบเล็กนะคะกลีบเล็กอยู่ด้านในแล้วก็ มี กลีบที่2ก็จะเป็นกลีบขนาดกลางแล้วก็กลีบที่3ก็จะใหญ่นิดนึง ใช้ไหมพรม5พายนะคะ เส้นจะใหญ่นิดนึง หรือใครมีอีเกิลก็สามารถใช้อีเกิลได้นะคะ เป็นงานที่ไม่ได้ละเอียดมาก เป็นดอกกุหลาบตูมนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เข็ม 1.6 หรือใครจะใช้ขนาด 2.0 ก็ได้ มีตัวหนีบมีปืนกาวนะคะกาวแท่งอ่ะแล้วก็ลวดก็ จะใหญ่นิดนึงก็อันนี้เบอร์อะไร จะมีคนถามว่าลวดใช้เบอร์อะไรมันจำไม่ได้นะคะซื้อมา คือมัน ที่ไปซื้อที่ร้านนะมันจะมี2ขนาด ขนาดแบบนิ่มๆที่เราใส่ก้านใบนะคะแล้วก็ตัวเนี้ย ที่เป็นก้านดอกเลยแบบแข็งๆเลย ก็เลยไม่รู้เบอร์สักทีตอนไปซื้อก็พอเอามาใช้ก็ดึงกระดาษออกไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่ามันเบอร์อะไร เดี๋ยวเราพันนิ้วนะคะ พันที่ปลายนิ้วนะ ใส่เข็มแล้วก็ควักมาถักโซ่ขึ้น3ก็คือ3ชิ้นน่ะ มันมี3ชิ้นใช่ไหมด้านในอ่ะจะขึ้นเท่ากัน อันเนี้ย ก็คือจะขึ้นเท่ากันกับตัวนี้ ขึ้นเท่ากันหมดเลยทั้ง3ชิ้นโซ่3นะ แล้วก็ถักพอ1คอหรือว่า F นะคะ ถักไปทั้งหมด16หลักนะ ถัก F ในห่วงนี้นะคะ16หลัก 16แล้วก็ดึงนะคะ ดึงหางด้ายให้มันชิดกันให้มากที่สุดเลย ให้รูมันหายไปเลย แล้วก็ ปักไปที่ตรง F แรกตรงนี้นะ แล้วเราก็เอาหางด้ายมาเก็บนะคะ วางไว้บนเข็มแล้วก็ควักมา แล้วก็ C จบนะ ถ้าเราถักชิ้นนี้นะคะ ก็เราจะขึ้นโซ่1แล้วเราก็ตัดออกนะ ก็จะได้มา1ชิ้นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะถักแถวที่2แถวที่2อ่ะชิ้นขนาดกลางกับขนาดเนี้ยขนาดใหญ่อ่ะจะถักเหมือนกันนะ อันนี้เหมือนกันจำนวนเท่ากัน โซ่3นะคะ ถักพอ1คอหรือว่า F นะ ปักลงที่โซ่ตรงนี้นะคะ ถักไป2หลักในจุดเดียวกันนะคะ หลักถัดมาถัก1หลัก ถัดมาจะถัก2หลักลงในจุดเดียวกัน ถัก F 2หลักนะ ลงในจุดเดียวกัน หลักถัดมาถักแค่1หลัก หลักถัดมาถัก2หลักลงซ้ำ ก็จะเป็น1 2 1 2สลับกันไปนะคะ สลับกันจนจบแถวเลย 1 2 1 2นะ หลักสุดท้ายจะไปปักอยู่ตรงนี้ ไปปักตรงโซ่นะคะ ตรงโซ่ เพิ่มอีก1หลัก แล้วก็มาจบนะคะ จบที่ F นะ ปักไปที่ F แรกนะคะ แล้วก็ C จบ ขึ้นโซ่ ให้ขึ้นโซ่2อันนี้ตัดก่อนนะ ตัวนี้เป็นชิ้นกลางนะ แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่ที่อยู่ด้านนอกเนี่ย เราจะขึ้นโซ่3แล้วเราก็ถักพอ1คอ หรือว่าถัก F เราต้องการใช้หลักยาวแบบนี้นะ แต่เนี้ยชิ้นเนี้ยไม่ได้ถักให้ดูเพราะว่าเป็นหลัก F นะคะ แต่ชิ้นที่2ที่อยู่ ชิ้นขนาดกลางนะคะ ที่อยู่ด้านใน เราต้องการให้ตัววงเนี่ยมันเล็กกว่า เพื่อที่จะได้ซ้อนกันแบบนี้ ต้องการให้มันเล็กกว่า เราจะใช้การถักทีนะคะ เพื่อให้หลักมันสั้นลงนะ อันนี้เราพลิกออกมาก่อน พันหัวเข็ม1ครั้งนะ แล้วก็ปักลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ควักมาเลย พันหัวเข็มนะ ปักซ้ำที่เดิม แล้วก็ควักออกมาเลยนะคะ ถ้าเกิดเราถักพอ1คอ หรือว่าถัก F อะเราก็จะควักออก2ครั้งใช่ไหม ก็จะได้หลักยาวแบบนี้ คราวนี้จำนวนนะ จำนวนเนี่ยจำนวน 1 2 3อย่างเงี้ยจำนวนจะเท่ากัน แต่การใช้ เขาเรียกว่าการใช้แพทเทิร์นอะจะต่างกัน ก็คือตัวนี้ใช้ T ตัวนี้ใช้ F แค่นั้น อันนี้หลักจะยาว ตัวนี้หลักจะสั้น แต่จำนวนจะเหมือนกัน ก็คือถัก 2หลักลงในจุดเดียวกัน นะคะ แล้วก็ถัก 2หลักลงในจุดเดียวกัน หลักถัดมาถักแค่1หลักนะคะ หลักถัดมาถัก2หลักลงในจุดเดียวกัน หลักถัดมานะถัก2หลักนะคะ ลงในจุดเดียวกัน ตรงนี้นะ จะเป็น2 1นะคะ2 2 1 2 2 1นะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จบนะคะ แล้วก็มาจบที่ตรง F แรกนะ C แล้วก็โซ่1แล้วก็ตัดออกเลย แบบนี้นะ ชิ้น ขนาดกลางนะคะ ขนาดหมายถึงความกว้างนะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่อยู่ข้างนอก อันนี้เราใช้หลัก F ใช่ไหมคะ มันจะยาว อันนี้เราใช้หลัก T มันจะสั้นเนี่ย แต่ว่า จำนวนถักเท่ากันก็คือตัวนี้ใช้ F ถึงเราจะใช้หลัก F เราก็2 2 1 2 2 1 เหมือนกันแบบนี้นะคะ อันนี้เราใช้หลัก T เราก็ใช้2 2 1 2 2 1 เหมือนกันจนจบนะ หนีบกลีบให้เรียบนิดนึง เอาด้านเรียบๆไว้ข้างนอกนะคะ ไว้ด้านนอกนะ ตอนเราพับเราก็จะพับแบบนี้ มันไม่ใช่งานที่ละเอียดมากนะคะทุกคน จะพันได้ที่ปลายลวดนิดนึง กลัวมันจะหลุด นี่ก็พับไปเลย พับครึ่ง ชิ้นที่สองจะเป็นขนาดกลางนะ พับห่อไปเลย สีแดงนะ มันเลอะกาวง่ายนะคะ ฉะนั้นตอนทำก็ต้องระวังนิดนึง แล้วก็มาชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม วางลงไปก่อน ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้านข้าง ค่อยๆ เดี๋ยวมันจะเลอะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ไปทำกลีบเลี้ยงนะคะ ทำกลีบเลี้ยงนะ กลีบเลี้ยงเดี๋ยวจะทำแบบใหม่นะ อันนี้ลองดู